อุ่นใจใกล้คุณหมอ เมื่อคุณหมอคุยเรื่องสุขภาพกับลูกชาย
กลับมาแล้วครับคุณผู้ชมครับ เกี่ยวกับวันนี้นะเราพูดคุยกันในเรื่องของความดันโลหิตครับคุณพ่อครับเบรกที่หนึ่งเนี่ยเราก็ให้ความรู้คุณผู้ชมไปแล้ว
อืมครับ
ความดันโลหิตปกติของมนุษย์อยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบคือค่าตัวบน
ครับ
แปดสิบ คือตัวล่างนี่คุณพ่อบอกว่าปกติ
ใช่ อือฮึ
กรณีที่หนึ่งที่มันผิดปกติเรียกว่าความดันโลหิตสูงนั้นก็คือสูงทั้งสองตัวพร้อมๆกัน
อือฮึ
อันมีเหตุปัจจัยหลากหลายมากมาย คราวนี้แล้วจะความดันโลหิตต่ำล่ะครับคุณพ่อครับเป็นยังไงครับ
ส่วนใหญ่แล้วก็ค่ามันมักจะต่ำลงไปจากค่าหนึ่งร้อยยี่สิบที่เป็นค่าปกติเนี่ยนะ
ครับ
ลงไปแถวประมาณสักร้อยหนึ่งเก้าสิบอย่างนี้ครับ
อืม
อันนี้ก็แล้วแต่สภาพเหตุการณ์จริงๆด้วย
ครับ
แต่ละคนก็ไม่เท่ากันซึ่งส่วนใหญ่แล้วความดันโลหิตต่ำเนี่ยเจอไม่มากหรอก
ครับ
ส่วนใหญ่จะไปเจอไอ้ตรงสูงซะเป็นส่วนใหญ่ ทำให้เกิดเป็นโรคภัยไข้เจ็บนะครับนะ ต่ำก็ส่วนใหญ่แล้วเกิดจากการที่ส่วนใหญ่คนที่ไม่เคลื่อนไม่เคลื่อนไหว ไม่ค่อยขยับร่างกายมากนักอะไรอย่างนี้เป็นต้น
ครับ คราวนี้ครับคุณพ่อ แล้วโรคความดันที่เขาบอกมันอันตรายต้องกินยายาวนาน รักษาก็ยากไม่ค่อยจะหายขาด
อืม
มันเป็นเพราะอะไรครับ
ก็คือความดันโลหิตสูงเนี่ยครับที่มันเกิดขึ้นเนี่ย เมื่อมันปั๊มแรงเลือดที่ออกไป pressure สูงขึ้น
ครับ
หลอดเลือดที่เป็นตัวรองรับ ความดันที่สูงขึ้นนี่เองจะมีผลเสียกับเยื่อบุภายในหลอดเลือดเพราะมันออกออกแบบมาให้รับความดันขนาดหนึ่งร้อยยี่สิบ
อืม
ตัวล่างแปดสิบ อยู่ดีแล้วมันปั๊มสูงขึ้นสูงขึ้นสูงขึ้นเรื่อยๆเซลล์ที่เป็นเยื่อบุของในหลอดเลือดก็จะมีปัญหา
ครับ
เพราะมันรับความดันที่เกินกับสเปคที่มันออกแบบมา
ไอตัวที่เป็นคนสั่งให้ปั๊มแรงขึ้น
อืม
คือใครครับคุณพ่อ
ก็คือโรคภัยไข้เจ็บ
อ๋อ
เป็นตัวทำให้เกิดขึ้นเหตุต่างๆเช่นไขมันในเลือดสูง
ครับ
หรือแม้กระทั่งความเครียดต่างๆก็เป็นตัวทำให้มันปั๊มแรงขึ้น
ครับ
รวมทั้งการที่ร่างกายเนี่ยไม่ได้ออกกำลังกายเลยก็มีผลทำให้เลือดไปเลี้ยงไกลๆไม่ไม่ได้ ร่างกายก็ต้องไปเพิ่มแรงดันเพื่อจะให้ไปถึงส่วนที่เป็นปลายๆได้
อืม เพราะที่คุณพ่อบอกว่าปั๊มหนึ่งครั้งร่างเลือดต้องไปทั่วร่างกาย ในกรณีที่มันบีบแรงเกินไปมากเกินไปความดันจึงขึ้นเนี่ยไอ้หลอดเลือดถูกดีไซน์มาออกแบบให้รับได้หนึ่งร้อยยี่สิบ
อืม ครับ
มันจึงรับไม่ไหว
ใช่
เพราะมันบีบแรงเกินไปอารมณ์เหมือนเวลาเรารดน้ำต้นไม้ที่บ้าน แล้วเราไปบีบสายยางให้น้ำมันพุ่งไกลขึ้นแบบนั้นใช่ไหมครับ
ครับ มันจะเป็นแรงกระแทกกระทั้นกับเซลล์ที่เยื่อบุของหลอดเลือดเยอะขึ้น รวมทั้งนอกจากที่เซลล์ที่ผนังหลอดเลือดแล้วเนี่ยอวัยวะปลายทางเช่นที่ไต
ครับ
เช่นที่สมอง หลอดเลือดต่างๆเหล่านี้ก็ถูกกระแทกด้วย
อืม
กระแทกแรงกว่าธรรมดาเพราะ
ครับ
pressure มันไปแรง หลอดเลือดเสียหายก็ไปส่งผลให้อวัยวะปลายทางของหลอดเลือดเส้นนั้นเส้นที่ไตเนี่ยรับแรงดันสูงขึ้นด้วยก็จะเสียหายตามไปด้วยอืม
เสียหายด้วย อย่างนี้หมายความว่าความดันโลหิตสูงครั้งเดียว มีปัญหากับทั้งระบบ
ครับ
อ๋อ
ก็เลยทำให้ความดันโลหิตสูงเนี่ยเป็นเหตุถึงการที่เราต้องไปรีบรักษา
ครับ
พยายามลดความดันลงให้ได้ไม่ว่าจะวิธีใดก็ตามแต่ทั้งเรื่องของการกินการอยู่ active lifestyle ไม่ไหวจริงๆก็เอายาไปช่วย
อืมอ่าอันนี้เห็นถึงอันตราย
อืม ครับ
ของความดันโลหิตสูงและความดันต่ำบ้างครับคุณพ่อครับ
ความดันต่ำก็คือเมื่อความ pressure ที่มันบีบไปเลี้ยงส่วนปลายทางนั้นหวังว่าจะให้ไปถึงสมองใช้หนึ่งร้อยยี่สิบ
ครับ
เอาเข้าจริงๆแล้วเกิดปั๊มไม่ถึง ไอ้หลอดเลือดก็ไม่เท่าไหร่หรอกแต่อวัยวะปลายทางมาได้รับเลือดกับของดีๆเนี่ยไม่เพียงพอที่ต้องการ อาจจะเป็นลมอาจจะใจสั่นอาจจะดูอ่อนแออาจจะดูไม่
อืม
active ไม่ขยับไม่กระฉับกระเฉงเหล่านี้เป็นต้นซึ่งก็จะเป็นเหตุอันหนึ่งที่ทำให้คนเราเนี่ยไม่เป็นปกติไป
ครับ อ่าล่ะครับคุณผู้ชมครับทั้งหมดนี้นะคือความรู้อันนี้แค่เบื้องต้นเท่านั้นเองนะครับแต่เวลาหมดซะแล้วครับตอนนี้ครับคุณพ่อครับไปถามคำถามสุขภาพแจกรางวัลกันดีกว่า
อ้าวเลย ได้ครับ
คำถามสุขภาพวันนี้ถามว่า ความดันโลหิตของมนุษย์ปกติณขณะที่อยู่ปกติเนี่ยนะครับ
อืม ครับ
คือหนึ่งร้อยยี่สิบ แปดสิบใช่หรือไม่ใช่ครับ
อืม
หนึ่งร้อยยี่สิบค่าตัวบนแปดสิบค่าตัวล่างใช่หรือเปล่าถ้าใช่ตอบว่าใช่นะตอบหนึ่งมาถ้าไม่ใช่ตอบข้อสองสามารถตอบเข้ามาได้สองช่องทางไม่ว่าจะเป็น
ครับ
Facebook ที่อยู่ด้านล่างนี้และเบอร์โทรศัพท์ด้วยตอบได้ตั้งแต่วินาทีนี้เป็นต้นไปจนถึงเที่ยงคืนของวันนี้ที่ออกอากาศนะครับและทางทีมงานก็จะสรุปรวมรายชื่อส่งของรางวัลให้ถึงบ้านเลยในทุกๆเดือนนะครับสำหรับวันนี้หมดเวลาแล้วครับคุณพ่อครับต้องลาไปก่อนเดี๋ยวพรุ่งนี้มาพูดคุยกันต่อเกี่ยวกับเรื่องความดันโลหิตนะครับสำหรับวันนี้ต้องไปแล้วครับสวัสดีครับ
ครับ อืม อืม ครับ
เล่าให้ฟังว่าเมื่อถูกตัดสินว่าเป็นความดันโลหิตสูงแล้วจะมีกระบวนการรักษาต่อไปยังไง
เริ่มจากปรับ